เสาร์อาทิตย์นี้เตรียมผ้าเช็ดหน้า ไว้จิก ไว้เช็ดน้ำตา และปิดหน้าเพราะบีบหัวใจ ฟังไอซ์พานุวัฒน์และณิชาณัฐนิชาเล่าภาพสามตอนสุดท้ายวาสนารัก
โชคชะตาพาให้เราได้มาเจอกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้รักกันหรือไม่นะคะ วาสนารักค่ะสามตอนสุดท้ายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ วันนี้เราได้เชิญนักแสดงจากละครเรื่องนี้มาพูดคุยกัน สวัสดีค่ะน้องการ สวัสดีค่ะใกล้รุ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอซ์ภานุวัฒน์แล้วก็ณิชานะคะอืมตอนนี้ใครๆเห็นไอซ์จะเรียกพี่กัน
ใช่ครับ
เรียกพี่กันเนาะโดยเฉพาะใกล้รุ่งเรียกพี่กันพี่กัน <laughs> เหมือนน้องน้อยแบบว่าติดพี่ชายนะคะค่ะเหลือสามตอนสุดท้ายแล้วนะคะมีอะไรเมื่อกี้ฝนทำสกู๊ปบอกว่า
เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้เลยอ่ะ
ไม่ใช่เตรียมหมอนนะปกติเราต้องเตรียมหมอนที่จริงใช่ไหม
คือมันเตรียมไว้ได้แบบหลายสถานการณ์มาก เอาไว้ทั้งแบบดึงอื้ออะไรอย่าง
ค่ะ
เอาผืนเดียว
นี้
อ๋อ
ใช้ได้ตลอดทั้งคืนเออ
ผืนเดียวใช้ได้ตลอดเลย
ค่ะเพราะว่าสามตอนสุดท้ายแน่นอนมันต้องมีทั้งอะไรที่บีบคั้น
บีบหัวใจ
หัวใจใช่ไหม
มีฟินด้วย
มีฟินด้วยนะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเบื้องหลังฉากนี้อ่ะฉากนี้ต้องไปถ่ายในรถ
เก่ง
เดี๋ยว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 
เก่งมาก
ยากไหมถ่ายในรถ
ปกติมันต้องเป็นในกระท่อมไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้เปลี่ยนค่ะเดี๋ยว
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนครับ
เหมือนเรื่องอื่น
เออ
เป็นยังไงหมายถึงว่าเขาใกล้ชิดกันเฉยๆ
ใช่ใช่ก็
แค่จ้องตาก็ฟินแล้วอ่ะ
ก็ ต้องรอดูอะว่ามันจะไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออไปถึงตรงไหนเออเริ่มต้นจากในรถจะไปถึงตรงไหน
ครับ คือ <laughs> บอกเลยครับว่าก่อนเข้าฉากเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะมี dialogue ก่อนซีนเนี่ยหลาย take มากเพราะว่าผมเกรงมากครับผม
เออ
อืม
แต่ว่ารับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
เก่งอะไรเข้ากับณิชาในรถมันต้องเกรงยังไง
<laughs> โอ้โห
ไม่คือเหมือนเป็นฉากแรกที่ใกล้กันแบบนานจ้อง
เออ
ครับ
ตากันขนาดนี้ของกันตพลกับใกล้ลุงด้วยอะค่ะ
เออปกติจะเป็นแบบใกล้ชิดกันโดยอุบัติเหตุโดนผลักโดนอะไรอย่างนี้แต่นี่เป็นความตั้งใจ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
นี่มโนเลยนะว่าพอหลังจากเช็ดแล้วนะคะมองขนาดนี้ใกล้ชิดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะมันต้องมี
ข้างๆมีกระท่อมอ่ะ
มันต้องมีต่อ
เฮ้ย
เปิดประตูรถมาอุ้ยกระท่อม
บังเอิญเนาะ บังเอิญเนาะค่ะ
อ่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ฉากฟินแบบนี้ก็จะมีฉากดราม่าซึ่งเห็นว่าณิชาต้องรับบทหนักมากสำหรับฉากดราม่านี้
ใช่ค่ะคืออย่างที่ทุกคนเห็นใกล้รุ่งใช่ค่ะใกล้รุ่งอาจจะแบบดูแบบไม่มีปมอะไรเลย
อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่สามตอนสุดท้ายเนี่ยค่ะเป็นเป็นสามตอนที่หนักมากสำหรับชีวิตของเขาอะค่ะ
อืม
อืม
เขาได้รู้อะไรบางอย่างได้ได้เจอกับเหตุการณ์ที่แบบ ไม่คาดคิด
อืม
กับชีวิตเขาเลย
อ่า
ค่ะ
จริงๆอะแบบมันเลย
เออถูกขมวดมาอยู่ในสามตอนนี้แหละ
ใช่ค่ะสามตอนสุดท้าย
คือจริงๆแล้วคุณอย่างผู้ชมเนี่ยที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าตัวละครสองตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไรแต่ที่เราไม่รู้ที่เราอยากจะเห็นคือว่าการเปิดตัวนะ
อ่า อ่า มันจะคลี่คลายยังไง
มันจะคลี่คลายยังไงอ่ะ
ใครจะเป็นคนพูด
เอออะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแล้วพูดออกมาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง
ค่ะ เออแล้วก็นี่ก็มีฉากดราม่ากับแม่ดวงมณีอีก
นี่อินมากเลยนะเรานี่อินกันมากเลยนะ
อินเหมือนกันค่ะคือ
เออ
คือมันไม่ใช่แค่เราอ่ะมีพรรณษาด้วยอะไร
เอ
ค่ะ
ที่จะมา เกี่ยวข้องกับ
เขายังไม่จบอีกเหรอ
คือมีตัวละคร
อะไรอย่างเงี้
คะ
หลายตัวที่เราต้องรอติดตามชมในสามตอนสุดท้าย
ย แต่ต้องต้องใช่ค่ะ ต้องรอดูว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนมาก
อ๋อ
ครับ
เออแล้วก็อย่างที่บอกมีความบีบหัวใจด้วย
อืม
ย่าจ๋า
อืม
ใช่ครับ
เออ
ก็จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ของกันตพลที่คิดว่าคนดูจะ น่าจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำครับว่ากันตพลจะตัดสินใจทำ
อืม
อืม
สิ่งนี้ครับผมอืม
อืมค่ะคือเรารู้เลยนะพี่น้องกันอะนะ
ครับ
เราก็ไม่อยากเป็นพี่น้องอะแล้วที่ไม่ได้จะเป็นพี่น้องกันแล้วมันเป็นพี่น้องกันนะแล้วสองคนนี้รู้มันจะเป็นยังไงอะนี่คือเราคนข้างบ้านดูนะเรารู้
เออ
เรารู้
เรารู้ไงแต่เราไม่รู้ว่าสองคนนี้ยังไม่รู้แล้วรู้แล้วจะเป็นยังไงอันนี้เราน่าติดตามน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วย่าเผาก็มาไม่สบายอีกเนี่ยดูซิ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ
จะต้องเกิดอะไรขึ้นอีกมีเรื่องมากมายเราก็ไม่อยากจะบอกให้ย่ารู้หรือย่าก็ไม่อยากจะให้เรารู้อีกใช่ไหมคะ
ครับ
อืมอ่ะสามตอนสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบ้างคะ
พี่ไอซ์เลยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากเอ่อละครวาสนาวาสนารักสามตอนสุดท้ายนี้นะครับรับรองว่าเข้มข้นมากๆแล้วก็จะพีคแล้วพีคอีกแล้วก็สนุกมากๆครับรับรองครับผม
อืมอ่ะนิ
ค่ะ
ค่ะ
ชาล่ะคะ
ก็เข้มข้นมากจริงๆ คือต้องไม่พลาดอะค่ะสามตอนนี้เป็นสามตอนที่จะทั้งเฉลยแล้วก็ตามหาความจริง แล้วก็
อืม
ขมวดปมทุกอย่างว่าสุดท้ายแล้วเรื่องอะจะไปลงเอยยังไง จริง ๆ อยากให้ดูมากๆ เพราะว่ามันอาจจะมีหลาย ๆ ฉากหลาย ๆ ตอนหลาย ๆ ซีนที่แบบว่าคนดูอาจจะคาดไม่ถึงว่า
อืม
ใกล้รุ่งกับกันตพลจะจบกันแบบไหนแบบได้รักกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแบบ
อืม
คนรอบข้างครอบครัวของเราอะจะจะ ไปในทางไหนต่อไป
เออเพราะมีตัวละครอีกหลายตัวอีกวาสนาจะมีต่อกันแค่ไหน
อืม แค่ไหน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะแต่อีกอย่างหนึ่งที่มีวาสนารออยู่สำหรับแฟนๆรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ <laughs> หนังสือวาสนารักนะคะนี่ค่ะ
ของพี่เฟื่องจุฬามณีนะครับ
ค่ะที่สำคัญมีลายเซ็นด้วยของพี่เฟื่องนะคะจุฬามณีแล้วก็ลายเซ็นของน้องณิชาแล้วก็น้องไอซ์ด้วยนะคะมอบ
อะไร
ค่ะ
ให้กับแฟนๆรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะรายละเอียดก็ไปติดตามกันได้ค่ะใน Facebook ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะจะมีวาสนาต่อกันหรือเปล่านี่
อืมนะคะติดตามกันได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
คะ
ติดตามชมว่า
รอ
ขอบคุณค่
ครับ
ดูนะ
ะ
สามตอนสุดท้าย
คะ
แล้วก็อย่าลืมผ้าเช็ดหน้าด้วยนะคะ
ใช่
ตอนจากก็สะบัดผ้าเช็ดหน้าได้ด้วยนะครับผม